เปิดตัวแล้วที่จีน HUAWEI Enjoy 20e ใช้ชิป Helio P สามสิบห้า และ Kriin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ ให้กล้องหลังคู่ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีราคาเริ่มที่ ห้าพันสองร้อย บาท วันนี้ทาง IT FAST มีโปรดีๆมาบอกนะครับ กับ Lazada Payday ลดล้างสต็อก ช้อปส่งท้ายเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ครับ ลดล้างสต็อกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Flash Sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคูปองส่งฟรี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดทาง HUAWEI ประเทศจีน ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่ อย่าง HUAWEI Enjoy 20e ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย HUAWEI Enjoy 20e มีจุดเด่นด้านการใช้ชิปเซต Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ พร้อมแบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus บอดี้ด้านหลังมีการเล่นลวดลาย เป็นเส้นริ้วสวยงาม ใช้ Kirin เจ็ดศูนย์ เอ และมีรุ่นที่ใช้ชิปเซต Helio P สามสิบห้า ด้วยครับ โดยในรุ่นที่ใช้ชิป Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนในรุ่นใช้ชิป Helio P สามสิบห้า ให้แรมมาที่ สี่ กิก และรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกเท่ากันครับ ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสาม ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล ที่เป็นเลนส์หลักและเลนส์มาโคร ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านหลังของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์โดย HUAWEI Enjoy 20e รุ่นที่ใช้ชิปเซต Helio P สามสิบห้า รุ่นแรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท และรุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หกพันสองร้อย บาท ส่วนรุ่นที่ใช้ชิป Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ ยังไม่มีการประกาศราคามานะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ